แหม มันดูเท่ซะเหลือเกิน เป็นกิจกรรมตำรวจโบราณที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์จัดขึ้น เพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับประชาชนมากยิ่งขึ้น โดยจัดสายตรวจแต่งชุดตำรวจโบราณ ออกให้บริการและประจำจุดท่องเที่ยวของจังหวัด สร้างความอบอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ประชาชนที่มาเที่ยวในจังหวัดสุรินทร์ในช่วงเทศกาลต่างๆ
ท่านผบตรนะครับได้ให้ตำรวจทุกแห่งนะครับมาเปลี่ยน mindset ของตำรวจนะครับ เพื่อจะให้เป็นตำรวจที่เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง ทางสถานีตำรวจภูธรเมือง ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานีตำรวจนำร่อง ซึ่งได้จัดโครงการตำรวจโบราณขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้ตำรวจเราได้มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เปลี่ยน mindset ของตำรวจในการที่จะคอยดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ในในพื้นที่นะครับ เป็นเป็นการเอ่อเอาตำรวจเราเข้าไปสู่ยุคโบราณนะครับ เพื่อให้เอ่อแสดงถึงสะท้อนถึงความเก่าแก่ของเมืองนะครับ ว่าเอ่อตำรวจเนี่ยมีคู่อยู่คู่กับจังหวัดสุรินทร์มาอย่างยาวนาน
เพิ่งเริ่มโครงการนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะมีรถรางนะครับ แล้วก็จะมีตำรวจ คันละคันละสองนายประจำรถรางนะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยครับเราจะมีโครงการต่อไปก็คืองานช้างครับ งานช้างก็จะมีแต่งตำรวจโบราณนี้นะครับ เดินเดินเท้าภายในบริเวณงานนะครับ เพื่อเป็นสีสันแล้วก็ย้อนยุคนิดนึง